เราดิฟเฟนตร์รถอีกแล้วเพื่อนอเฮ้ยยิงใหญ่เลยอ่ะโมลล่อะไรเนี่ยเนี่ยตัวกู <laughs> ข้าหน้าเราเล่นออดียตรง,งบบรกลางตรงกลางเลยนะนนห้สาสี่สามสองหนึน่งสต็อป The enemy from escorting the payload Ride the momentum and finish the escape โอ้ยโดน,นด่าบโม่หล่อ ระวังนะโอ้ยตายหมดแล้วตายแล้วแล้วกูจะอยู่ทำไมล่ะเนี่ยสมกบอมเกรเนดโอ้ r กรเน เทำไมมันย้อยกันมาทั้งนั้นโอ้โหม,มันอยู่ในวงอันเนี้ยมึงวงไม่ตายของมันน่ะคุณ You can't escape my gun. Hmm. Smoke bomb. You can't escape my gun. Oh, damn. <laughs> oh. I... You can't escape my gun. Oh, oh, <laughs> <I like it. laughs> my God. คมมอ escape ่ไหน้าีนี้เลยปิดรูข้างบนด้วย data saludar escape

การกำลังเสริมไปดูราคานะคะเอาไปค่ะรันเร็วเข้ากำลังวิ่งสวยไปค่ะสองทีเองจิ้วใช่ไหมใช่ยืนรอไปก่อน You my gun. can't escape

อยุดยอไปเลยกดไลค์ให้นายมันดีกว่าอ